วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันว่าทำไมขั้วบวกถึงร้อนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และขั้วลบถึงร้อนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในตู้เชื่อมครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่หลายคนถามเข้ามา ในคอมเมนต์นะครับผม ว่าตู้เชื่อมทำไมขั้วบวกมันถึงร้อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมขั้วลบมันถึงร้อนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความร้อนในระบบทั้งหมดนะครับ ทฤษฎีนี้จริงๆแล้วอธิบายได้ไม่ยากนะครับผมแล้วเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วการสลับขั้วไม่ได้ทำให้ตู้มันเสียหายเลยนะครับเราไปดูกันนะครับผม ในกระบวนการเกิดการอาร์คนะครับผมไม่ว่าจะเกิด เป็นการเชื่อมอันไหนที่มีการอาร์คเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น mma นะครับ migmag หรือว่ากระบวนการเชื่อม TIG นะครับ submerge ด้วยนะครับผมแล้วก็เชื่อมใต้น้ำด้วยที่ต้องเกิดการอาร์คนะครับจะต้องมีสองขั้วนะครับผมถึงจะเกิดการอาร์คได้สมบูรณ์นะครับการอาร์คคือการเอาไปไว้ใกล้ๆแล้วให้เกิดกระแสที่มันวิ่งถึงกันเองนะครับผมดังนั้นตู้ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้เป็นตู้ที่เป็นระบบ ดี ซี ตู้ระบบ ดี ซี ขั้วมีผลนะครับขั้วมีผลกับการวิ่งของกระแสนะครับผมอย่างเช่นถ้าเป็นตู้ถ้าเป็นตู้ระบบ เอ ซี ก่อนนะครับคิดง่ายๆคือคือถ้าเป็นระบบ เอ ซี นะครับอย่างพัดลมพัดลมที่เราใช้ไฟบ้านนะครับไม่ว่าเราจะกลับปลั๊กพัดลมเสียบยังไงยังไงพัดลมก็ต้องหมุนนะครับผมอันนั้นคือลักษณะของขั้วแทบจะไม่มีผลกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับแต่ถ้าเป็นระบบ ดี ซี ดี ซี คิดง่ายๆก็คือถ่านไฟฉายนะครับผมถ่านไฟฉายถ้าเกิดเราใส่ถ่านกลับด้านนะครับผมแสดงว่าไฟฉายไม่ติดต้องใส่ถ่านให้ถูกด้านถึงจะติดอันนี้เป็นลักษณะของขั้วมีผลนะครับมีผลกับกระแสไฟที่ออกมานะครับดังนั้นนะครับผมดังนั้น กระบวนการอาร์คมันจะต้องมีบวกกับมีลบเสมอนะครับผมจะต้องมีบวกกับมีลบเสมอถึงจะเกิดการอาร์คถึงจะครบวงจรของมันนะครับทีนี้กระบวนการอาร์คเนี่ยกระแสนะครับถ้าพูดถึงกระแสก่อนนะกระแสจะวิ่งจากบวกมาลบนะครับผม I คือกระแสจะต้องวิ่งจากบวกมาลบนะครับอ่าเราต้องต่อถ่านไฟฉายให้ถูกก็คือบวกข้อบวกลบก็ลบนะครับกระแสไฟหลอดไฟถึงจะติดนะครับผมแต่นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่วิ่งนะครับผมสิ่งที่วิ่งคืออิเล็กตรอนครับอ่า อาจจะย้อนบทเรียนฟิสิกส์หน่อยนึงนะครับผมฟิสิกส์พื้นฐานเลยระบบไฟฟ้านะครับผมเราจะมีโปรตอนนะครับกับนิวตรอนซึ่งอยู่ในนิวเคลียสนะครับผมเกาะกันเป็นนิวเคลียสและรอบๆของนิวเคลียสก็จะมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่อิเล็กตรอนตัวนี้แหละครับที่เป็นตัววิ่งนะครับตัววิ่งไปวิ่งมานะครับผมด้วยการใช้ความต่างศักย์นะครับผมความต่างศักย์ก็คือขั้วบวก กับลบนะครับผม ความต่างศักย์แตกต่างกันอิเล็กตรอนก็จะไหลนะครับไหลไปหาขั้วที่ให้มัน balance กันนะครับพยายามให้ balance กันพอมัน balance กันก็คือไฟหมดหรือแบตหมดนั่นเองนะครับผมอิเล็กตรอนเป็นประจุลบนะครับดังนั้นมันก็จะอยู่ที่ขั้วลบเป็นส่วนใหญ่ นะครับผมเป็นส่วนใหญ่ขั้วบวกก็จะมีโปรตอนซึ่งมีเป็นประจุบวกนะครับนิวตรอนก็เป็น อ่านิวอ่าเป็นกลางนะครับผมอ่าดังนั้นนะครับ การที่กระแสมันวิ่งมาอย่างนี้ปุ๊บแต่อิเล็กตรอนตัวที่มันวิ่งมันจะวิ่งอย่างนี้ครับมันจะวิ่งจากขั้วลบไปขั้วบวกนะขั้วลบแสดงว่าอิเล็กตรอนเยอะ อิเล็กตรอนเยอะเพราะอะไรครับเพราะอิเล็กตรอนตัวมันมีประจุเป็นลบนะครับผมดังนั้นการที่มันจะทำตัวเป็นขั้วลบได้แสดงว่าต้องมีอิเล็กตรอนเนี่ยมากกว่าโปรตอนมันถึงจะเป็นขั้วลบอ่าส่วนบวกมันจะต้องมีโปรตอนนะครับผมมากกว่าอิเล็กตรอนมันจะถึงทำตัวเป็นขั้วบวกได้นะครับผมดังนั้นพออิเล็กตรอนมันวิ่งจากลบไปบวกเพื่อที่จะให้ balance กันนะครับผมมันก็จะเกิดกระแสไฟขึ้นนะครับที่ I ซึ่งจะวิ่งจากบวกมาลบนั่นเองนะครับผมอันนี้ทีนี้การที่อิเล็กตรอนมันวิ่งจากลบไปบวกนะครับแล้วมาออกันบวกนี่ครับมันจะเกิดพลังงานความร้อนเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าพลังงานจลน์หรือ kinetic energy นะครับพลังงานจลน์ก็คือพลังงานที่อิเล็กตรอนมันใช้วิ่งไปนั่นแหละครับผมอ่าพออิเล็กตรอนมันวิ่งมันก็เกิดความร้อนดังนั้นพอมันวิ่งไปหาขั้วบวกใช่ไหมครับดังนั้นความร้อนที่เกิดขึ้นในขั้วบวกมันก็เลยจะสูง นะครับจะสูง อิเล็กตรอนจะต้องวิ่งจากลบไปบวกเสมอนะครับผมเสมอ ยกเว้นกระแส เอ ซี ที่มันจะวิ่งกลับไปกลับมานะครับดังนั้นความร้อนมันก็เลยออกมา ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระแส ดี ซี นะครับผมตู้อินเวอร์เตอร์ทั้งหลายอิเล็กตรอนจะวิ่งจากลบไปบวกดังนั้นจึงทำให้ความร้อนสะสมอยู่ที่ขั้วบวกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความร้อนที่เกิดขึ้นทั้งหมด จะอยู่ที่ขั้วลบแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความร้อนที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเชื่อมไหนๆนะครับเชื่อม TIG ก็เหมือนกันนะครับเชื่อม mma ก็เหมือนกันเชื่อม migmag ก็เหมือนกันนะครับดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่า พอเราอยากจะได้การซึมลึกที่ดีนะครับเราก็เอาร้อนไปไว้ที่ชิ้นงานนะครับผมเราเอาลบซึ่งมีความร้อนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ที่มือเรานะครับผมเชื่อมมันก็จะทำให้ได้การซึมลึกที่ดีแต่ถ้าเกิดเราเชื่อมงานบางนะครับผมใน mma เชื่อมงานบางเราก็เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปจับชิ้นงานและเอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือไว้ในมือก็คือ คีบคีมอ่าคีมคีบลวดเชื่อมนะครับผมดังนั้นพอเชื่อมปุ๊บความร้อนเกิดขึ้นที่ชิ้นงานแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นงานบางๆก็เลยไม่ค่อยทะลุนะครับผมอันนี้คือลักษณะของการต่อแบบ mma ที่เราเรียกว่าการต่อแบบ ดี ซี ลบ หรือ ดี ซี บวกนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเราต้องดูด้วยว่าลวดนะครับข้างห่อเขาจะมีไว้ว่าลวดนั้นออกแบบมาให้ต่อ เอ ซี ดี ซี บวก ดี ซี ลบหรือ ดี ซี บวกลบนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายก็ต้องไปดูที่ลวดเป็นหลักถ้าลวดบอกว่า ดี ซี บวกลบเราสามารถที่สลับขั้วได้ตามความต้องการแต่ถ้าลวดบางอย่างลวดสแตนเลสลวดเหล็กหล่อที่ระบุไว้เลยว่า ลวดต้องต่อกับบวกเท่านั้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรที่จะสลับเพราะว่าการซึมลึกมันก็จะด้อยลงนะครับผมดังนั้นดูข้างห่อว่ามันสามารถต่อไหนได้ อันนี้ นะครับผมมันอยู่ในทุกกระบวนการเชื่อมที่เกิดการอาร์คดังนั้นใน migmag นะครับผมใน migmag ลวด solid wire ต้องเอาลวด solid wire ไปไว้ที่ขั้วบวกนะครับผมไม่งั้นลวดตันของเราจะไม่ละลายพอลวดไม่ละลายชิ้นงานก็จะไม่ละลาย อ่านะครับผมแต่พอเป็น flux core เอา flux core มาไว้ที่ขั้วบวกเอาปืนของ flux core มาไว้ที่ขั้วบวกสังเกตว่าความร้อนมันเกิดขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันร้อนมากเกินไปมันเกิดการอาร์คที่รุนแรงมากเกินไปทำให้ flux core มันระเบิดก่อนมันอาร์คแรงเกินไปมันก็เลยไม่ได้แนวดังนั้น เราก็ลดวิธีการอาร์คที่ให้มันเบาลงให้มันนิ่มลงโดยการเอาลวด flux core ไปต่อที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าความร้อนลดลงการอาร์คก็จะไม่ค่อยอาร์คแรงพอไม่ค่อยอาร์คแรงปุ๊บนะครับผมก็จะทำให้เราได้สะเก็ดที่มันละเอียดเป็นฝอยนะครับผมนอกจากนั้น flux core เราต่อกาวเป็นบวกนะครับผมเราก็จะได้การซึมลึกที่สูงด้วยนะครับผมอันนี้สำหรับ migmag อ่าและในสำหรับการเชื่อม TIG นะครับผมเชื่อม TIG ปกติเราก็จะเอาทังสเตนไปไว้ขั้วลบนะครับผมก็คือความร้อนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กาวของเราไปจับขั้วบวกดังนั้นการเชื่อมแบบ TIG นะครับผมก็เลยให้การซึมลึกที่สูงเพราะว่าขั้วกาวความร้อนมันไปที่กาวที่ชิ้นงานถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราต่อกลับด้านถามว่ามันเป็นยังไงทังสเตนหัวบอลเลยครับพออาร์คปุ๊บทังสเตนบอลเลยเพราะอะไรความร้อนเกิดขึ้นที่ทังสเตนเยอะเกินไปทังสเตนให้ความร้อนที่ประมาณสัก สามพันสองร้อย องศานะครับการอาร์คเกิดขึ้นที่ สามพัน องศามันปริ่มๆกันมันห่างกันแค่สองร้อยองศานะครับดังนั้นพอเราไปต่อที่ขั้วบวกทังสเตนก็เลยเป็นหัวบอลนะครับผม อ่าอันนี้ครับอันนี้ก็คือเราสามารถที่จะไปประยุกต์อันเนี้ยเข้ากับกระบวนการเชื่อมต่างๆได้ถ้าเกิดเราเข้าใจนะครับตู้เชื่อมนะครับไม่สนใจว่าเราจะไปต่อขั้วไหนนะครับดังนั้นไปต่อขั้วไหนก็ไม่พังนะครับตู้ไม่พังเพราะว่ายังไงซะ อิเล็กตรอนมันก็วิ่งจากลบไปบวกอยู่แล้วนะครับผมความร้อนมันก็เกิดที่ขั้วบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เสมออยู่แล้วนะครับผมแต่ ผลการเชื่อมของเราจะดีหรือไม่ดีอันนี้ต่างหากนะครับจะเละหรือไม่เละอันนี้ต่างหากทังสเตนจะบอลหรือไม่บอลต่างหากนะครับผมดังนั้น ถ้าเกิดเราเข้าใจใน mma เราสามารถ สลับขั้วกันเพื่อให้ทำงานบางอย่างได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นงานบางงานหนานะครับทางนี้ต้องดูลวดด้วย migmag เพื่อให้เกิดการเชื่อมที่สมบูรณ์แบบนะครับผมลวดตันก็ปืนต้องอยู่ที่บวกทังสเตน ทอสต้องอยู่ที่ลบถ้าเอาทอสไว้ที่บวกทังสเตนก็จะบอลตั้งแต่การ arc ครั้งแรกเลยนะครับผมอันนี้ก็คือ อที่มาที่ไปของอ ที่ว่าขั้วบวกต้องร้อนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและขั้วลบร้อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเชื่อมไหนที่เป็นการ arc นะครับผมแต่จริงๆแล้วมันก็มีอยู่นอกตำราบ้างนะครับอันนั้นก็คือเป็นข้อปลีกย่อยที่ที่ต้องศึกษาลึกลงไปนะครับผมดังนั้นใครมีคอมเมนต์ใครมีคำถามอะไรใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรือมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจในงานเชื่อมนะครับผมมีคำถามโทรมาได้นะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ